เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใดให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
เสร็จแล้วสูตรเด็ด เน็ตกาแฟ2คอฟฟี่เมท3น้ำตาล4สูตรที่ลือชอบไง
<laughs> แม่โกตันรู้ใจกันจังเลยนะ
เฮ้อไอ้ตันมึงรู้ใจกวงหนัดนี่ถามจริงคิดอะไรกวงเป่าวะ
โอ้โหคิด
เย้
แม่คิดว่าลือเป็นเพื่อนซีว่าไงไม่ว่าจะรู้ไส้รู้พุงในขนาดนี้เหรอวะโธ่
ไอ้ตันเพื่อนรัก มึงนี่ช่าง
กวนเตียน กวนเตียน
อ๋อแรงพี่ครับงานเข้าแล้วอย่างนี้มีตีกันแน่นอนเลยครับ
ไอ้เปียก
ชื่อเปียดไม่ได้เรียกเปียด
แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
คนชื่อเปียดก็ยังจะเรียกเปียดอยู่นั่นทั้งไม่ใช่ชื่อเปียดก็ยังจะเรียกเปียดบอกว่าไม่ใช่ชื่อเปียด
แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
หมายถึงเปียดพะโล้ เปียดน้ำแดง เปียดย่านไฟเดียน เคยกินไหมของแผ่นๆนี่เคยกินไหม ถั่ว คือเปียดที่มันลวนน้ำนะมันชอบเรียกน้ำนะเปียดที่มันลงน้ำไปว่ายน้ำแบบวัดน้ำแล้วหาเหนียกินเนี่ยหาน้ำแล้วที่มันลวนคอนอ่ะมันลงไปในคอนแล้วว่ายน้ำมาหาเหนียกินแล้วขึ้นมาตัวมันเปียกเปียกมันก็สะบัดขนสะบัดขนให้เสดียดน้ำไง เข้าใจไหมเนี่ย
พี่ครับถ้าเกิดผมว่าผมโดดไปในน้ำผมสะบัดขนสะบัดขนหาแหน่หาแหน่อย่างเงี้ยพี่ว่าจะน่ารักไหมครับพี่
ไม่ สาธุสาธุสาธุพี่เวียนหัว
ให้ผมไปถามพลอยสายเขาได้ พลอยใสครับ พลอยใส พลอยใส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  เพื่อนเสียกวงกับโกตันมาเยี่ยม
เหรอชื่ออะไรอ่ะ
นึกแล้วต้องอยากรู้ เขาชื่อเปียดหมายถึงเปียดนะไม่ใช่เปียด ไม่เข้าใจใช่ไหม เปียดหมายถึงเปียดหมายถึง เช่น เปียดปากแกงเปียดเจียง เปียดตวนเปียดพะโล้เปียดอาบน้ำในครัวอะไรแบบนี้
อ๋อ เป็ด
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
สาธุ
ฮะ
ว่างมากเลยใช่ไหมเล่นอะไรไร้สาระอยู่ได้โอ้
ก็
อ้าว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮะ ขออะไรนะคะ เฮ้ยไม่สะดวกอะค่ะ
พลอยใสครับเขาขออะไรคุณเหรอครับ
ขอในสิ่งที่ฉันให้ไม่ได้อะ พี่แพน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 ช่วยด้วยพี่แพนพี่แพน
ว่าแล้วเขากำลังกินหางเสืออยู่
มีคนโทรมาหอบใหญ่เลยอะ
พอไหมตอนนี้ตอบนะแสดงว่าตอนที่ระหว่างโทรอยู่เนี่ยเขากำลังแทงปลาไหลอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่เขาหอบใหญ่เลยนะ
อ๋อนี่แล้ว เป็นพวกนักวิ่งโอลิมปิกแล้วมีธุระด่วนก็เลย phone in เข้ามาใช่ไหม
หอบไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยอ่ะ
แล้วยังไง
ไอ้นี่มันเพลงอะไร บางคนเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนเรียกเล็กบางคนเรียกตะกาเขาโดนแทงขาเขาเรียกตะกาไม่ว่าเล็ก
พอแล้ว นี่พลอยใสคุณตั้งสติก่อนได้ไหมเขาจะโทรมาขอความช่วยเหลือคุณก็ได้
เขาให้ฉันช่วยเขาด้วยอ่ะ
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วย
พลอยใสพลอยใสครับ ช่วยอะไรช่วยอะไรพลอยใสพลอยใสพลอยใส พี่เทครับพี่เทเห็นพลอยใสไหมครับวิ่งหนีออกมาจากตำหนักอะครับไม่รู้หายไปไหนเนี่ยฮะ
ไม่เห็นไม่เห็น กำลังดูพวกนี้คุยกันอยู่
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเพื่อนเสียกวงกับโกตันนี่เอง
ชื่อเฮียเปียก เปียกไม่ใช่เปียก
เลิกยุ่งกับชื่อเขาแป๊บหนึ่งได้ไหม
นั่นแหละก็คือสรุปเลยเนี่ยนะเฮียทั้งสามคนน่ะเป็นเพื่อนกัน
หรือจะแหกปากไปถึงไหนอะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้พูดค่อยๆกันเลยยิง เอาซะหูวิ่งเลย หรือก็วิ่งอ่ะ อากวนบอกอาเตียนะเสนียดที่สุด
อ่ะไอ้สมองกวงมึงแอบด่ากูเหรอ
โอ้โหนี่เลยมึง ด่าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ
ส่วนอากวนก็บอกว่าอาเตียนะเสนียดที่สุด
มึงระด่ากูชัดเจน
ไปด่าตอนไหน
สรุปแล้วหรือสองคนน่ะเสนียดทั้งคู่
โอ้โหชัดแล้วอย่างนี้มา
เลยมึงทำไมแอบด่ากูแล้วฮะ
ยังจะเสนียดกันอยู่นั่นน่ะ กัดกันเหมียนหมูเหมียนหมาเหมือนสมัยอยู่โรงเรียนไม่มีเพียดเลย
อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้วหมายความว่าโกตันกับเสี่ยโกน่ะสนิทกันใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 ว่าหักลบก่อน หรือมันกำลังจะหมายความว่าลือกับอ้วนเนี่ยสนิทกันเหมือนสมัยเรียนละ
วะ
โอ้โห
เอางี้ กูสงสัยมันนานนะมึงมาไหมวันเนี้ย
คิดถึงเพี้ยนก็เลยมาเยี่ยม
โอ้โหคิดถึงเพื่อนมึงคิดถึงเรียบร้อยหมดธุระมึงกลับไปได้เลย
เปลี่ยนไม้เกียบ
เป็ดไม่กลับ
โกตัน
ว่า
อ่ะซื้อของหน่อยดิ
เออเอาอะไร
อ้าวนั่นใครอ่ะเพื่อนโกเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าถาม
ชื่อเปียด สั่งให้ลีลีชื่อเปียดอย่าเรียกเปียดนะเข้าใจไหม
คือเทวดาเทวดา